สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTubeตั้มดั้มซิ่งนะครับ ครับก็จะมาเก็บหอยกันนะครับอ่ะมาดูเจนี่ว่าได้หอยเยอะขนาดไหนแล้วเอาหอยให้พี่น้องพวกนี้
สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้
ขึ้น
หอยปากนก
หอยปากนกครับ
หอยปากนก
เออหอยปากนก
นี่ครับอ่ะ
บ่เคยกินหรอกพี่น้อง
ไม่ใช่หอยลายนะ แต่อร่อยกว่าหอยลาย
เป็นว่ามันอร่อย
ทำไมล่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะไปเก็บให้พี่น้องดูนะครับ
อันนี้ชอบ
บอบอกลุงก็ได้
ใครสนใจก็ให้เขาออนไลน์ให้
โอ้
อืมอีอันหูหาอะไรเด้นะเขาหูหา
หนูขึ้นมาบนบนลูก
เราได้ตัวเนี้ย
มันแต่จรกรรมเลย
ได้สองเลย
เดี๋ยวเขา
เก่งแล้วเว้ย
เขาก็เริ่มหัวเขาก็เริ่มหาเป็นแล้วเนาะ
เออเก่งแล้วเก่งแล้ว
บ่แต่มันสิถิ่มห่วงยางมันบ่
อืมเขาก็เริ่มหาเป็นไง
หนูเก่งเนาะ
เก่งกว่าพี่วันอีกเด้ล่ะ
แม่
ครับหนูเป็นผู้บ่าวแล้ว
แม่อย่าเพิ่งพูดถึงหนูเลยหนูลืมหอย
โอ้
นี่นี่นะครับ
ไหนล่ะคะ
ได้หนูเห็นหอยกาบ ยังเยอะเลยหนูเอาแต่หอยกาบ หอยหอยทางนั้นเยอะอยู่เหรอ มามา ไม่ไม่ได้ทำลึก ไม่ลึกดูพี่ยืนอยู่
มวนพี่น้อง มันเย็นอากาศร้อนๆเนาะ
นี่
มาหาหอยนี่ล่ะ
บอกว่ามีกับหลายตัวอยู่นี่ครับ
อ๋อลึกโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเจอหอย
พี่อันขึ้นมา มาหาหอยหน่อยเร็ว
แม่
ขึ้นมานี่
เป็นหอยปากนกบอกเพิ่น
พาเด็กๆมาเล่นน้ำด้วยนะครับ วันนี้นะครับ
ถือโอกาสพาเด็กหน่อยมาเล่นน้ำจ้า
เออ
เมื่อกี้อะไรมันหลุดมือไปอ่ะ
บางตัวมันตัวใหญ่เนอะ
ผู้ใดห่อนก็อย่าอีสาเด้อ
อืม
มาเล่นน้ำกับพวกเรานะครับ
อืม
นี่
นั่น
<laughs>
เก่งจังเลยครับ
มันปากเป็นหนู
คุยบอกเป็นได้สมวยนี่
อายมันบอกเป็นมันบอกเป็นมันสิเก่งก็พอกับแม่ของเจ้ามันเฮ็ดใจ
เออ
หนูอันไม่ต้องลงไปหาพี่ปอง พี่ปองเขาตัวโต หนูขึ้นมา
มาขึ้นมา
ตัวเท่า
เบ้ยน้ำแค่เขาหนู
อย่าลงน้ำลึกนะลูก
ตัวเท่ามด
น้ำแค่นั้นมันบนเลิกสมองมันอยู่เนี่ย
ไม่ไม่ถ้าถ้าเราโยนมดลงไปในน้ำอ่ะ โอ้หนัก
มามามา
ก็ว่ามึงบ่ค่อยไหลเนาะ
ก็เอาแต่อยู่หม้องนี้ที่แรกขอยไปอยู่นั่นเขาบ่ได้เด้นี่ขอยกำลังมาได้อยู่
มือได้น้ำหนานี่ล่ะหน้าเราเออเคยเห็นหน้าเราเห็นเรา
บ่ที่แรกก็บ่ได้เด้
ก็ผมก็บ่ได้ไปสายเลยนะผมก็ว่าได้ไปอยู่นี่
ก็เลย ก็เลยเราว่าจะเห็นมือหนักได้เห็นมือเบาๆก็เลยเห็นขึ้นเราเห็นหมด
เอาพี่เนี่ย
มา
อย่าไปเศร้า
มองนี่
หนักถ้าเศร้าหนักก็มันสิลอย
อ่าน้ำใบบัวนี่นะมีอยู่
ลอยหนี
คนมองขาม
คนมาถาม
สิบตัวแล้ว
คน
อุ้ยได้ไปเถอะได้ไปเถอะ
มามามามุมนี้
หาเลยลูกหาเลย
คนมองขามคนมองขามเนี่ย
มันต่อใหม่
นี่นะครับนี่นี่
มันเป็นไอ้สันห่วยจากล่างที่บอก
ใส่อยู่หมองไหนใส่อยู่หมองไหน
เนี่ยได้ต่อใหม่มันเป็นสันห่วยไปน้ำห่วย
แม่นน้ำมันเลิกอยู่บ่จ้ะ
แล้วก็ได้ตัวยางมากนี่
เราไปเลยแบบ
นี่นี่
นี่จะแสดงหัวใหญ่ตัวใหญ่มาก
อ้าว อ้าว
ไม่
ว่างหั้นย่างผ่าน อั่นเด็กน้อยถือ
กลับไม่มีเนื้อ
อั่น นั่น
โอ้
ได้ปลาตัวบักอย่างใหญ่เลย
บ่ห้องหันนี่บ่
ได้เปลือกหอย
ใช่สองตัวอะตัวบักเอฟเลย
หอยไม่มีเนื้อ ไม้เอามาทำไม
มาลูกชายมานี่แล้วมานี่แล้วมาใกล้ๆนี่
พี่อันพี่อันมามาคุยมาคุยกับมาคุยกับคุณลุงคุณป้าหน่อยเร็วๆเร็วๆหนูมาหาอะไรเร็วๆมาคุยให้ฟังหน่อย
มามามาคุย เร็วเร็วเร็ว มามา มามายืนตรงนี้
เอาไม้มาอันนี้ดู
มามาเร็วเร็ว
จ้วงจ้วงดูมันลึกไหม
มามามา
ระวังแท่งเจ้าของเนี่ย
เจอเจอเจอแต่ตัวน้ำ
นี่นะครับ อ่าเด็กๆมาทางนี้เร็วมามา
มาพี่อันมา
ผมมาแล้วครับ
มามา มามาใกล้ๆมาคุยหน่อยดิคุย
เอาอยู่เอา
มาคุยมาคุยกับคุณลุงคุณป้าหน่อยเร็ว
มา
โอ้ผู้สาห์จับหอยได้
มามามา
สองตัว อีกตัวหนึ่งหล่นไปแล้วว่ะ
เออมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะคุยกับคุณลุงป้าแล้ว
นี่เน่า
หนูได้อะไร
วันนี้
หนูมาหาอะไร
วันนี้มาหาจับหอยดู
โอ้ย อืมหอยตัวเดิมเข้าไป
วันนี้หนู หนูมาหา หนูมาหาหอยครับ
เอานี่หอยใหญ่เอา
เชอรี่
หินจะตื่นเต้นดิ
เย็นไหม บอกพี่มิ้นดิเย็นไหม
ยายอันนี้หนูนั่ง เย็นอือ
เนี่ยพี่น้อง
เออ
ว่าอยู่ทำไมเขาได้เยอะเขาเขางุมสายหลาย โอ้เขางุมเขางุมทั้งมือขึ้นมาเลย
เออ
อืม เขาเรียกสาหร่ายครับ ไม่ใช่สายหลาย
ไหนแบมือสิ
สาหร่าย
แบมือสิ
เฮ้ย
สาหร่ายน่ะ
ได้หอยไหม
นี่
หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือขี้ไข่น้ำน่ะ
อ่าฮ่าขี้ไข่น้ำทำไมต้องเรียกแบบนั้นน่ะ
มา เอาคูมาโอ้ทางนี้หลายตัวเพื่อน
ทางนี้ทางนี้ได้แต่หอยแบบเนี้ย
เออ
ดีมากเลยทางเนี้ย
อาจจะไปมันกูสิคม
ถ้าคู่ควมกับเบิดเลยแล้วนี่
กูว่างูมาอีกรอบ
งุมมาอีกรอบงุมมาอีกรอบเปื่อยพอดี
ได้ไหมเอามาให้ให้ให้พี่มิ้นดูดิ ไหนโอ้หาเก่งจัง
หนูได้หลายตัวเลยแต่มัน
เจียงไว้แพ้อยู่ไหน
จมน้ำ
ทางผุน
ใช่
หาเก่งจัง
เจียงไว้แพ้อยู่ข้างไหนก่อน
มันไปเรื่อยๆไปทางผุนละ
ไปคิด
พี่อันเอามาให้พี่มิ้นดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาให้พี่มิ้นดูก่อน
มาเร็วเร็วให้ซีดูหน่อย
มาเร็วอยากมากับหนูไหม
อ้าว
โอ
โอ้
เก่งจัง
้
เก่งจังเลย
มือเปื่อยหมดเลย
เออ
มา
เก่งเนาะ
ได้ได้หลายตัวอยู่
เดี๋ยวจะไปบ้านเฮียก่อน
โอ้
เพื่อมีปลาตาบอด
ปลาตาบอด
ฮะ
ปลาแค่บอดเหมือนวันนั้นอีกนะ
วานเฮียบ่เตกอะ
ที่เราจะจับ
มันเฮียไปแต่พี่น้องเบิ้ง
อ่านค่ะ
นี่ให้ผักบัว
นี่แม่หอยกาบหน่อย
น้ำ ลงเลยลงเลย ไอพ่อมันหวาน
แต่ยังไม่มีปลา
พ่อ
ไม่มีปลา
พ่อ ไอพ่อมันหวานแหใกล้ๆตัวมันจะได้เหรอ
ไม่พ่อ
มันไม่ได้หรอกมัน
พ่อไม่กินน้ำน้ำลึกพ่อกินน้ำตื้น
คือมันขึ้นเหรอ
เสร็จแล้ว
โอ้อันนี้ใช่หอยเชอรี่ไหมอ่ะ
ไหน
เนี่ย
เอาเป็นยังไงคือบ่ลุกออกจากหมู่นี่เคีย
โอ้ หอย หอยมันหนีบมือ เมื่อกี้ตอนพี่จับขึ้นมาเนี่ย หอยมันก็หนีบมือแบบนี้แหละ ปล่อย
หืม
พ่อ หอยแบบนี้เอาไหม
ใหญ่ใหญ่
เนี่ย
อยู่บ่จะดูเพื่อ
หอยแบบเนี้ย
ปล่อยไปเรื่อย
กำมือบ่ได้
ๆว้ายพ่อหมูอยู่ตายอย่างมื้อนี่
โอ้ล้างน้ำก่อนโอ้โห หอยตัวนี้จำเป็นต้องเอาไหมเนี่ย
หน่วยมันก็เริ่มจะแก่แล้วนะบัดนี้อากาศนี่
ต้องพูดข้อกองหรอบัด
สร้างก็เสือบ่สร้างกับมาเสือกับมาบ่
ว่าครบเป็นบ่ครบที่บ่ผิดครับบ่ผิดบ่ผิด
อีกจังน้อยก็เริ่มกระทืบแล้วที่บัดนี้
มาครบทีมเลย
บ่ผิดบ่ผิดมาครบสุดคนฝีมือคนฝีมือเดี๋ยวมันปลาใหญ่
ใส่มัน
เฮ้ย เอาห่วงยางมานี่ดี
ไม่
ไป
กูสาดให้ไปเล่น
อ่ะ
วันนี้
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดัมซิ่งนะครับ
โคนขึ้นมาจะปาใส่มัน
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แม่ ตรงนี้มีแต่หอยกาบเต็มเลย